อินเทอร์เน็ตเริ่มต้นเรียนรู้โลกแห่งการสื่อสารไร้พรมแดน อินเทอร์เน็ต ย่อมาจากคำว่า International Network หรือ Interconnection Network ซึ่งหมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้เกิดการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกัน โดยอาศัยตัวเชื่อมเครือข่ายภายใต้มาตรฐานการเชื่อมโยงเดียวกัน นั่นก็คือ ที ซี พี ไอ พี Protocol ซึ่งเป็นข้อกำหนดวิธีการติดต่อสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่าย ซึ่งโปรโตคอลนี้จะช่วยให้คอมพิวเตอร์ที่มีฮาร์ดแวร์ที่แตกต่างกันสามารถติดต่อถึงกันได้ ชุดของโปรโตคอลที่ถูกใช้ในการสื่อสารผ่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตคือ ที ซี พี ไอ พี Transmission Control Protocol Internet Protocol ที่หนึ่งเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงทั่วโลก ประวัติความเป็นมา เครือข่ายอินเทอร์เน็ตถือกำเนิดมาในยุคสงครามเย็น สศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งกระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกาเห็นว่าระบบคอมพิวเตอร์สำหรับสั่งการต้องเป็นระบบเครือข่ายที่ใช้งานได้ตลอดเวลา หากมีการโจมตีด้วยระเบิดปรมาณูที่เมืองใดเมืองหนึ่ง ระบบคอมพิวเตอร์บางส่วนอาจถูกทำลาย แต่ส่วนที่เหลือทำงานได้เป้าหมายการวิจัยและการพัฒนาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ดังกล่าวจึงกลายเป็นโครงการชื่อ อาร์ปาเน็ต หรือ Advanced Research Project Agency Net โดยมอบหมายให้กลุ่มมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ทำการวิจัยและเชื่อมโยงเครือข่าย เริ่มต้นครั้งแรก ได้มีการนำ ที ซี พี ไอ พี Protocol หรือ Transmission Control Protocol มาใช้กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในระบบเป็นครั้งแรก จนกระทั่งได้กลายเป็นมาตรฐานในการติดต่อในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาจนถึงปัจจุบัน ได้มีการนำ ที ซี พี ไอ พี Protocol หรือ Transmission Control Protocol มาใช้กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในระบบเป็นครั้งแรก จนกระทั่งได้กลายเป็นมาตรฐานในการติดต่อในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาจนถึงปัจจุบัน จุดเริ่มต้นของ อาร์พาเน็ต ได้ทำการทดลองเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์จาก สี่ แห่งคือ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ยู ซี แอล เอ สถาบันวิจัยสแตนฟอร์ด สี รัฐแคลิฟอร์เนีย มหาวิทยาลัยซานตาบาบารา ยู ซี เอส บี มหาวิทยาลัยแห่งรัฐยูทาห์ ยูทาห์ จากนั้นได้มีการนำมาพัฒนาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Mail อีเมล รับส่งข่าวสารแฟ้มเอกสารต่างๆในงานวิจัยทางทางวิชาการปีพ.ศศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนทั่วไปเริ่มสนใจอินเทอร์เน็ตมากขึ้นจนกระทั่งปี พ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ระบบอินเทอร์เน็ตถือเป็นเทคโนโลยีที่สมบูรณ์ พร้อมรองรับการใช้งานด้านการสื่อสารแพร่ขยายในวงกว้าง โดยเฉพาะการใช้งานมีการซื้อขายสินค้าผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อีคอมเมิร์ซ ประเทศไทยเริ่มใช้ครั้งแรกในปี พพาน ศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบ ประเทศไทยได้เริ่มติดต่อกับอินเทอร์เน็ตในปี พ.ศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบ ในลักษณะการใช้บริการจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แบบแลกเปลี่ยนถุงเมล์เป็นครั้งแรก โดยเริ่มที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ Prince of Songkla University และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือสถาบัน เอ ไอ ที เอ ไอ ที ภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและออสเตรเลีย โครงการ ไอ ดี พี ซึ่งเป็นการติดต่อเชื่อมโยงโดยสายโทรศัพท์จนกระทั่งปี พ.ศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ได้ยื่นขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย โดยได้รับที่อยู่อินเทอร์เน็ตศรีตรัง สุ ที เอช ซึ่งนับเป็นที่อยู่อินเทอร์เน็ตแห่งแรกของประเทศไทย ต่อมาปี พ.ศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บริษัท ดี อี ซี ไทยแลนด์ จำกัดได้ขอที่อยู่อินเทอร์เน็ตเพื่อใช้ประโยชน์ภายในของบริษัท โดยได้รับที่อยู่อินเทอร์เน็ตเป็น เอ็กโค ที เอช โดยที่คำ ที เอช เป็นส่วนที่เรียกว่าโดเมน โดเมน ซึ่งเป็นส่วนที่แสดงโซนของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย โดยย่อมาจากคำว่าไทยแลนด์ กล่าวได้ว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตชนิดเต็มรูปแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในประเทศไทยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อเดือน กรกฎาคม ปี พ.ศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยสถาบันวิทยาบริการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เช่าวงจรสื่อสารความเร็ว เก้าพันหกร้อย บิตต่อวินาทีจากการสื่อสารแห่งประเทศไทยเพื่อเชื่อมเข้าสู่อินเทอร์เน็ตที่บริษัท ยู ยู เน็ต เทคโนโลยี ยู ยู เอ็น อี ที เทคโนโลยี ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีเดียวกันได้มีหน่วยงานที่เชื่อมต่อแบบออนไลน์กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตผ่านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายแห่งด้วยกันได้แก่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย เอ ไอ ที มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าวิทยาเขตเจ้าคุณทหารลาดกระบังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญบริหารธุรกิจ โดยเรียกเครือข่ายนี้ว่าเครือข่ายไทยเน็ต ไทยเน็ต ซึ่งนับเป็นเครือข่ายที่มี เกตเวย์ เกตเวย์ หรือประตูสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ปัจจุบันเครือข่ายไทยเน็ตประกอบด้วยสถาบันการศึกษาสี่แห่งเท่านั้น ส่วนใหญ่ย้ายการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตโดยผ่าน เนคเทค เนคเทค หรือศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ปี พ.ศศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เช่นกันเป็นปีเริ่มต้นของการจัดตั้งกลุ่มจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการศึกษาและวิจัยโดยมีชื่อว่า เอ็น ดับเบิลยู จี เอ็น ดับเบิลยู จี เน็กเทค Email Working Group โดยการดูแลของ เน็กเทค และได้จัดตั้งเครือข่ายชื่อว่า ไทยสาร ไทยซาน ไทยโซเชียล ไซแอนทิฟิก อะคาเดมิก แอนด์ รีเสิร์ช เน็ตเวิร์ก เพื่อการติดต่อสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน โดยเริ่มแรกประกอบด้วยสถาบันการศึกษา แปด แห่งปัจจุบันเครือข่ายไทยสารเชื่อมโยงกับสถาบันต่างๆกว่า สามสิบ แห่งทั้งสถาบันการศึกษาและหน่วยงานของรัฐ ติดตามต่อ เรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ในครั้งต่อไป